หากพูดถึงผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Twisters นั่นคือ E. Isaac Chung ย้อนกลับไปในวัยเด็ก เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวที่เมืองลินคอล์นรัฐอาร์คันซอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเมืองที่มีพายุเกิดขึ้นบ่อย ทำให้เขาคุ้นเคยกับทอร์นาโดเป็นอย่างดี หนึ่งในเหตุการณ์อันเลวร้ายเมื่อครั้งอดีต คือตอนที่พ่อของเขาตะโกนบอกว่า พายุทอร์นาโดกำลังมา แต่เพราะบ้านที่อยู่ในฟาร์มไม่มีที่กำบังพายุ เขาและครอบครัวจึงต้องวิ่งหาที่กำบังเพื่อซ่อนตัวจากทอร์นาโด โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย ซึ่งความทรงจำนี้เองก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเขาในเวลาต่อมา ในปี 1996 เมื่อภาพยนตร์เรื่อง Twister ได้เข้าฉายครั้งแรก และเขาได้ดูหนังเรื่องนี้กับครอบครัว ก็พบว่าฉากเปิดเรื่องที่พ่อแม่ลูกต้องวิ่งหนีออกจากบ้านขณะที่พายุทอร์นาโดกำลังถล่มใส่พวกเขากลางดึก ช่างน่ากลัว และเป็นฉากที่ตัวเขาอินเป็นอย่างมาก เพราะมันคล้ายกับประสบการณ์ที่เขาเคยพบเจอมาเช่นเดียวกัน จนวันหนึ่งเมื่อ E. Isaac Chung ได้รับโอกาสสานต่อเรื่องราวมหาภัยพิบัติทอร์นาโดบทใหม่ เขาก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแคทเธอรีน เคนเนดีผู้อำนวยการสร้างบริหาร ด้วยการเล่าถึงประสบการณ์ร่วมกับพายุที่มีโดยตรง ขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการนำเสนอ คือมิติที่เกี่ยวโยงกับตัวละครในเรื่อง เพราะสุดท้ายแล้ว การมุ่งความสนใจไปที่มนุษย์ คือองค์ประกอบที่สำคัญเช่นเดียวกัน แม้ว่าผลงานกำกับเรื่องล่าสุดนี้ของเขาจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากเรื่องก่อนอย่างมินาริ แต่ผู้อำนวยการสร้างก็ยืนยันว่า E. Isaac Chung ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเขาไว้ในหนังเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยม 28 ปี หลังจากเหตุการณ์พายุทอร์นาโดถล่มครั้งแรก ตอนนี้พายุทอร์นาโดกลับมาอีกครั้งแบบแพ็คคู่ใน Twisters ภาพยนตร์ภัยพิบัติเล่าถึงกลุ่มนักล่าพายุทอร์นาโดรุ่นใหม่ ที่มาแท็กทีมกัน พร้อมตั้งรับแรงกระแทกที่รุนแรงและอันตรายกว่าเดิม
The heat's intensifying it.
You ever see anything like this?
Never.